BG ห้าสิบ ปีแห่งการเติบโต สำรวจเส้นทางตลอด ห้าสิบ ปี BG Group กับทุกโอกาสการเติบโตทางธุรกิจ BG ดำเนินธุรกิจจนได้รับการยอมรับจากพันธมิตร ลูกค้าและคู่ค้า และขยายธุรกิจออกไป สี่ กลุ่มธุรกิจ BG ตั้งเป้าเป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์ครบวงจรของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ส่ง บี จี ซี เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน BG ยกระดับธุรกิจเป็น Total Packaging Solution ขยายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ประเภทอื่น สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืน จับมือกับพันธมิตรระดับโลก จัดตั้งโรงงานผลิตกระจกที่มีเทคโนโลยีช่วยประหยัดพลังงาน ต่อยอดธุรกิจพลังงานสะอาด และพลังงานหมุนเวียนรูปแบบอื่น ภายใต้บริษัท BG Energy Solution จำกัด ปลุกปั้น The Rabbits จุดกำเนิดของสโมสรฟุตบอล บี จี พี ยู ที่โด่งดังระดับสากล เสริมแรงด้วยธุรกิจโรงแรม สนามกอล์ฟและร้านอาหาร เพื่อสนับสนุนเป้าหมายของ BG อย่างต่อเนื่อง นับเป็น ห้าสิบ ปีของ BG ที่เติบโตอย่างมั่นคง ดำเนินธุรกิจที่มีคุณภาพ ส่งมอบคุณค่าแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายอย่างยั่งยืน ไปติดตามเรื่องราวเต็มๆกันได้ทั้งเพจ We are BG